สงบซึ่งเป็นลักษณะการจากไปของผู้มีบุญ บรรดาคณาญาติอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่รู้จักมักคุ้นกัน ทราบข่าวต่างก็มีความเห็นพ้องต้องกัน ที่จะจัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ ให้ แด่พระครูสุเขตธรรมพร โดยการตั้งศพไว้ที่ วัดสิมารามนี้เป็นเวลาตั้งแต่วันที่1จนถึงปัจจุบัน นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านผู้มีเกียรติคณาญาติอุบาสกอุบาสิกาสานุศิษย์ที่ทราบข่าว ต่างก็ทยอยเดินทางมาเคารพศพไว้อาลัยร่วมแสดงความเสียใจในการจากไปของท่านพระครู บางท่านก็มีน้ำใจ บางหน่วยงานก็มีน้ำใจสละเวลา มาร่วมเป็นเกียรติ วางหรีดด้วยนะครับและจากนั้นก็ได้มีหลายหน่วยงาน นอกจากท่านจะมาเคารพศพไว้อาลัยแล้ว ท่านยังมีน้ำใจขอเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมดังรายนามที่ปรากฏผ่านมาที่ กระดานนะครับซึ่งขณะนี้จะไว้ที่ข้างศาลา เป็นหลายหน่วยงาน ในการบำเพ็ญกุศลศพวันนี้ในภาคเช้า ได้มีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล และภาคบ่ายก็ได้นิมนต์ ท่านเจ้าคณะอำเภอหนองเรือพระมหาสนิทธรรมสินีโหได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยมสาธุชน อุบาสกอุบาสิกาที่มาในงาน เพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้น้อมนำคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่การประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต การแสดงพระธรรมเทศนานั้นเจตนาของเจ้าภาพของคณะกรรมการจัดงานก็เพื่อที่จะน้อมอุทิศส่วนกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้จากการฟังธรรมอุทิศแด่ดวงวิญญาณของพระครูสุเขตธรรมพร จากกิจกรรมบำเพ็ญกุศลดังที่กระผมได้กล่าวมาแล้วนั้นนับได้ว่าคณะกรรมการจัดงานตลอดทั้งลูกหลานของ พระครูผู้มรณภาพได้ปฏิบัติถูกต้องตามหลักการทางพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง และสอดคล้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของพวกเราชาวไทยตลอดมา จึงหวังได้ว่าหากแม้นดวงวิญญาณของพระครูสุเขตธรรมพร แม้นจะสถิตอยู่ณสถานพิมานใด คงมีญาณวิถีทางใดทางหนึ่งได้รับรู้และอนุโมทนาสาธุการสำเร็จเป็นปตานุโมทนามัยกุศล มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในสมปรายภพสมคำปรารภมโนปณิธานของคณะกรรมการจัดงานศิษยานุศิษย์และสาธุชนผู้มาในงานในวันนี้ ท่านที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปเป็นการทอดผ้า จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลหน้าศพนะครับ วันนี้คณะกรรมการจัดงานมอบหมายให้กับผมเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ9ท่าน8ท่านครับ ได้เป็นตัวแทนของพวกเราขึ้นทอดผ้า บังสุกุลต่อหน้าศพดังมีรายนามต่อไปนี้ครับ ครับท่านแรก คณะกรรมการจัดงานมอบหมายให้กับผมเรียนเชิญ นายจเด็ดคุณมันซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของหลวงพ่อพระครูผู้มรณภาพ ได้เป็นตัวแทนของบุตรธิดาคณาญาติ ทอดผ้าสกุลเป็น ท่านที่หนึ่งนะครับ ขอโอกาสนิมนต์ พระครูปริยัติเจติยา ภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดธาตุโนนนครจังหวัดมหาสารคาม ได้เมตตานุเคราะห์ พิจารณาผ้า บังสุกุล ท่านที่สองครับคณะกรรมการจัดงาน ให้กระผมเรียนเชิญคุณสุขสันต์คำภักดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13นะครับในนามของ ผู้นำฝ่ายปกครอง ของบ้านหนองหอยและบ้านเทพเทวัน ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน สาธุชนชาว หนองหอยและเทพเทวัน ได้ทอดผ้า บังสุกุลครับ ขอโอกาสนิมนต์ พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุ มอบหมายให้กับผมได้เรียนเชิญคุณภานุวัฒน์ แหวงจันทึก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดกว้าง ได้ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ขอโอกาสนิมนต์พระครูสิริโพธิวัฒน์เจ้าคณะตำบลโนนทองเขต2ได้เมตตานุเคราะห์พิจารณาผ้าบังสุกุลเป็นลำดับต่อไปครับขอนิมนต์ ครับลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณประสบโสดาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผือ ในนามของพวกเรา ขอนิมนต์พระครูสิริปริยติสุธีเจ้าคณะตำบล กงเขต2เขต1ครับ พระครูสิริปริยสุธีเจ้าคณะตำบลบ้านกงเขต1ครับขอนิมนต์ครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ คุณอุดมแพงสร้อยข้าราชการบำนาญ ปัจจุบันเป็นประธานอกคสหรือประธานข้าราชการครู คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องเพื่อนครู ทอดผ้า บังสุกุลเป็นลำดับต่อไปครับ ขอนิมนต์พระครูปทุมรัตนานุรักษ์เจ้าคณะตำบลยางคำ ได้เมตตานุเคราะห์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ ลำดับต่อไปคณะกรรมการจัดงานมอบหมายให้กระผมเรียนเชิญคุณอมรพันธ์มูลแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ได้เป็นตัวแทนของพวกเรา ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอนิมนต์พระครูวิจารณ์สารกิจเจ้าคณะตำบลบ้านผือได้เมตตานุเคราะห์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ครับ ลำดับต่อไปครับ เจ้าภาพให้กระผมเรียนเชิญ คุณโกมินผุยชา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลจระเข้ ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับท่านนายกโกมินผุยชา ขอโอกาสนิมนต์พระครูโพธิธรรมสารเจ้าคณะตำบลหนองเรือ ได้เมตตานุเคราะห์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ครับ ครับงานพระราชทานเพลิงศพนอกจากจะมีท่านพระมหาเสน่ห์ธรรมเสนโหเป็นแม่งานใหญ่ ก็ได้มีท่านนายกโกมินนะครับ ผุยชาท่านได้เมตตา ดูแลในด้าน สิ่งต่างๆนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการทำงานกระผมเห็นท่านได้โทรศัพท์คุยกันกับท่านผู้ในการสุนิตศรีพรหมก็รู้สึกชื่นใจ ที่มีการประสานงานไม่ให้เกิดความบกพร่อง ขออนุโมทนาบุญกับท่านนายกโกมินผุยชาไว้ด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนชาวตำบลจระเข้มีปัญหาใดสิ่งใด ที่อยากจะให้องค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ช่วยเหลือท่านก็อย่าอำไว้กรุณาได้บอกกล่าวท่านนายกโกมินให้ได้ทราบด้วยนะครับจะเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันเพื่อที่จะได้พัฒนาบ้านเมืองให้เกิดความเจริญ ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านผู้ในการสุนิตศรีพรหม ผู้ในการโรงเรียนหนองหอยเทพเทวัน ในนามญาติสานุศิษย์